หลังจากที่แล้วตอนเช้าพี่น้องจ้ามาต่ออีกตอนเที่ยงบัดนี้
ฮะฮะฮะก็แล้วไปรอบหนึ่งพี่น้องเอ้ย
อืม
ตอนนี้พี่น้อง
แล้วรอบนี้ก็คือโจ๊ก
เพชรบูรณ์บ่
พี่น้าบอกวันนี้
พี่นาบ้านนี้
พี่หนาวบ่โอ้ยเอื้อข้าวหลวงตัดสีพาลมว่ะ
อืมไม่ใช่
หอยของทางเพื่อน
อืม
มาสลอยสุ
เฮ้ยเอามาเล่นทำไมเองเลย
เจ๊ดำกำลังสิแกงปลา
แกงปลาก่อนพี่น้อง
กูได้ในหัวปีมาใจเนาะ
สบายดีพี่น้องหัวปีมาจากบ้านแม่มินี่บ่
สิแกงไก่สุหัวปีบ่
ไก่นี่สิเฮ็ดอะไรบ่ป้ากับแกงไก่กับแกงบ่
แกงข้าวปลา
สบายดีพี่น้องแกงทั้งปลาทั้งไก่ดิ
แกงไก่สุหัวปีเลยเฮ้ย
อืมแกงแกงก็ได้ได้พักมากเลย
อ่า
ไปสู่บะมี่เลย
เดี๋ยวให้ตู้เลย
เมนูแกง
แกงเขาสิใส่ข้าวต้มไหนมันแซ่บกว่า
หม้องนี้ก็จะเป็น
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ข้าวสากนั่นเองทุกคน
เตรียมของห่อเขาวพี่น้อง
ว่าแกปลาสนามลายอยู่
บอ
ไก่ไก่ตัวนี้ตายแกงแล้ว
นะ
มันข้างแล้ว
จ้า
อันนั้นคือแกงปลา เออ อันนั้นคือแกงไก่นะสาวจ่อย
ร้อย
น้ำไม่ได้ล้างเลยเนี่ยล้างเลยเฮ้ยมึงยับ
แต่ข้าวอีแม่ยังอยู่นะโอ้ยเราฝ่ากูยังนี้เราอย่างบ่ทัน
แกงไก่อยู่ที่
อืม
แต่ตอนนี้กูดูจากที่การทำของศูนย์แบบ
ชิว
ชิลๆมากเลย อีเอื้อย ก็บ่เอามีดตัดบ่
อ่าปู
น้ำลายเฮ้ย อันตามมันซ้ายตอกลงมาใส่เน่ามึงอะ
ๆบอก
คนเบิ่งสิดราม่า
เลย
มีดตัดมัน มันตัดหลายอย่างสองยังเอามาใส่ข้าวต้มมันที่สะอาดกว่าน้อยเยอะ
มึงอย่าก้มลงน้ำลายมึงนะ
คุณอาอย่าเชื่อเหนือก็เสีย
กินยาอีแหละลูกข่อยนี่มาปอกนี่ซอยแม่ได้ไหมลูกอ่ะยังบ่ได้หน่อไม้ได้นี่
ดาวเอ๋ย
<laughs> ไปชิ้นแล้วแล้วสอง
มันบ่ต้องใส่ลายก็ได้
โอ้ยมาได้ก่อน
บ่แม่นบ่ใส่ใส่โก้แล้วก็สองก้อนหรือยังใส่บ่ได้คือ
เอาปีครึ่งหนึ่งผ้าขาวกะลาอยู่ว่าตอนเช้าเลี้ยวกับไปปี
ห่อข้าวสากเราก็แล้วแต่สิใส่พี่น้องเอ้ย
มีหยังก็ใส่พี่น้องมากินใส่เบิด
มีหลายหลายอย่างเด้อพู้
น้องสาวหลาจะเป็นคนลงมือห่อพี่
สอง
มีกุ้ง
น้อง
สองสี่หกจะบ้าแล้ว
แม่ม่านเข้าไปห่อแล้วเลยหน้าที่ห่อก็คือ
ของไก่อย่าพูด <laughs> ทำลายจะหือเออแล้วนี่แหละนี่ประดามแกงแล้วนี่ก็เมื่อนี่
มีแต่กลับบ่มีข้าวบ่
ยังยังยังแกง
เอาแล้วบ่
ยังยัง
ยังแล้ว เป็นแต่คนเอกยายเฮ็ดบ่เป็นห่อบ่เป็นเอาแล้วบ่นี่
อ่า
โอ้มันคือใหญ่แท้นี่
สอง สี่หก
บ่ได้เอาแต่ว่านี่
แปดสิบบอบาบอมึงลูกตัวเอาบรรเลงเริ่มจากใส่ก่อนหน่อยโพด
เริ่มจึ
น้อยพออยู่ไหน
ลองใส่เบิ่งก่อนสอง
ใส่อยู่กลางใส่เออยาวไป
ใส่เลี่ยนๆที่ซินเนี่ยสิหัวยังใส่แหน่นี่
เอาก็คุยกับจื้อเหรอวะ
สี่
เป๊ก
แล้วแล้วบ่สาวจอยมาเด้อ
หก
ยังแล้วไม่พอ
คันอยากใส่นำ
มาห่อเด้อสาวจ่อย
มาเข้ามาเข้ามา
หก สิบ
หัวมันคือหยัง
ห่อข้าวสาก
ที่มันบ่มีแต่ว่านี่
มีเบิด
บ่มันมีชุมนี้แล้ว อันนี้บ่
นี่นี่ปลา
สองแล้วก็โบกิโล
ไม้
หกยังบ่ทันได้ใส่หน่อไม้
อันใหญ่มาซ่า
สีดา หมักสมแอปเปิ้ลหมักกล้วย
ใช่แล้วมันยังยัง
องุ่น
ยังเหลือแต่อันหมักเอปเปิลหมักจีดาใส่แล้วครบ ครบแต่ว่าไปเบิ่งไว้
เขา
ข่าวเด้
เขาเขาก็มีดี
แมงต่อ
ในต่อใส่แล้ว
อืม
เอาใหญ่ชำนี้ได้
อืม
คุณนาง
โอ้จะผ่านไปผ่านมาอิหยังก่อนเดี๋ยวนี้บ่หึ
ใส่กลางๆเขานะ
กลางๆบ่
หึ
อืม
เดี๋ยวตรวจเบิ่งก่อน ทั้งหมดมีจักอย่าง
ซินซิน เจ้าต้องเอาไปจากสีไปนี่เอาแต่บักซีดานี่ไป
สองสี่หกแปดสิบโอ้สิบกว่าอย่างนะครบ
เด็กนะสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบเจ็ด
เจ็ดอย่างบ่
แปด
แปดอย่าง
สิบเก้าทั้งเขา
สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบเจ็ดอย่างสิบแปดกับอีหยังเดียวนี่
เมื่อไหร่ เมื่อไหร่อีกเลยองุ่น
ได้แล้ว
สี่
ได้แล้ว
อืม
กบ
เห็นป้าหิวโท่งมาเล่นมาช้าขอตู้เย็น
เฮ้ย เฮ้ย
อย่างปุ๊บไปว่าอะไรนะ
ลืมครบ
ปลาเนี่ย
ป้าได้แล้ว ลืมครบครบแล้วมันสิบแปดอย่าง
นี่แม่ก้นนี่
สิบเก้าทั้งข่าวได้แล้วหนึง
นี่ เดี๋ยวมาเลยใส่
มีเด้เปิด
เออ
ครบแล้วมันจะ
อาใส่มานี่ห่อเอี้ยเย็บ
น้ำมันบ่มีห่อ
อ้าว
ร้อยโอ้ยเที่ยวไปเที่ยวมาหยังเดี๋ยวนี้เที่ยวไปหยังอะน่ะ
โอ้ยประดับนี่ก็ใส่
อืม
เป็นเรื่องเป็นการได้นั่ง
เอาเอามาไกลมันก็
ข่อยเด้อใบตองกับข่อยเด้อ
ข่อยแล้วข่อย
เอามา เอามาไกลก็คือเราได้เบื่อจะสิได้นำได้อยู่
เอาออกอันนี้นะ
มาเริ่มจากหน่อไม้ก่อนเลย
อืม
ไล่มา
เมื่อไหร่มึงจะห่อสักทีเย้ย
มันกำลังจะห่ออยู่นี่ไง
ไล่มา
พี่หลอมเท่าไทย
เออกำลัง
นี่เด้นี่นะ
เน็บตองเข้ามาบ่ให้เน็บตัด
อ่าเก็บทางยาวเล็บตัดเอาไปกินไทยบ่เป็น
เน็บตัดมันขายยากเขาป้อย
กินสะ
ก็เลยว่าท่านบ่
ป้อย
นะ
โอ้ยเด้นางสมางามแต่ว่า
นี่นี่เรื่องน้ำ
ใส่มันขบเด้อสู
มามาแต่ทูน
กบ
นี่เด้นี่
เออ
ใบนะ
คือตอนแรกคือนาบัดนี้ก็น้อยลงน้อยลง
อันห่อข้าวประดับดินน่ะเก้าห่อ
อันนี้สิ
เดือนเก้าก็ห่อเก้าห่อ
เป็นบ่ายสอง
เดือนสิบก็ห่อสิบห่อ
นี่ จอย
ใช่แล้วมีแต่อันนั้น
ห่อรถข่อยเฮ็ดแล้วนี่ปึ๊บอ้าวอ้าวจอยเป็นคน
ก็ขึ้นไปนั่งหยังก่อกระสอบเขาเนาะ
แต่เรื่องครบอยู่
ลงมาเดี๋ยวนี้
ครบแล้ว
เอายังยังยัง
บกเลย
ยังกล้วย
ไปแล้วมันบ่ได้ห่อ
อย่าไปนั่งเขาบาปเวร
โอ้ เบิ่งกันนะ
เอาออก
ที่ครบแล้ว
เอานิบออกก็ออกตัวหนึ่งเอา
ครบแล้วอ้อยเด้ครบแล้ว
บ่มากระบอกครบแล้ว
เอาออกดูถุงยางเนี่ย
รอได้ครบแล้ววะจะจะรอได้
อีรอ
เออ
อ้าวสองสี่หกเจ็ดเออ
ครบครบแล้วชิดา
โอ้ยตัวนั้นบ่
มาครบแล้ว
อะ
มีกี่ดอกนี่กัน
เวลาตัดส่ง
เออยังเบิ่ง
นางงามๆแหน่หลานสาว
เออ มันมีเก้าโตพอดีบ่กี่ดอก
มึงสิเอาเมียล่ะบ่
สองสี่หกอืม
ขออนุญาตนะคะ
หือ
สองสี่หกเจ็ด
สุสิพากันเอาเมียแหล้ว
พอบ่มีกี่ดอก
ขออภัยค่ะ
หัวได้กับสิบหก
เออสิบห่อเนาะลืม
ยังบ่แล้วได้ได้จักห่อสองห่อ
มันก็ได้สามตัวนี้
มีหมากเกี้ยง หมากกล้วย
ห่อเป็นเยอะ
เป็น
ต้มหน่อไม้ลำไย
ห่อแนวใด
หมากอึ
บ่ได้ห่อแนวนั้น
หมากกะบก
เอาไปทางนั้นเอา
องุ่นน้อยองุ่นบ่แล้วในตู้เย็นไปเบิ่งดูฮะ
กระบี้นะอะไรออกเบิดก็มี
อืมสองตัวนี้ขาด
บ่เหลือ
ตัวเรือขาก็อยู่ท้องไปอยู่
สิบแปดอย่างเนาะ
สี่
ห่อแบบใดอธิบายสู่เพิ่นฟังแหน่
มาเออเบิ่งก่อน
อีจอยมึงห่อแล้วนี่วะ โอ้ย
อืออยากเบิ่งอยู่เยอะ
มาเบิ่งก่อนเออ
เออ
นี่ค่ะเขานี่ติดกันตรงนี้ค่ะ
มาเบิ่งเบิ่งมันมันพับแล้วนะ
อยากเบิ่งซื่อๆ
ว่าแล้วห่อเป็น โอ้ย
รถนั่งห่อมือไตเมาเมาหัวเดากระบอติง
เฮาก็ห่อ เฮาก็ห่อคือห่อข้าวต้มเลยนะพี่น้องก็จะสาธิตให้ดูตอน
น่าจะเป็นกันเพื่อนอืม
มาสุดน้อย น้อยมึงมาเก็บไปล่างแม่
สองสี่หก
นั่นแหละเก็บไปล่าง
บ้าบ่อย
มาเก็บ
ขอยบ่ได้เห็นโอ้ยใส่หลายแต่แม่งสองสี่หกอย่าลืมเขาเด้อไข่เมี่ยงที่เขานั่นจะอัพ
เอาลืม
ไม่ใช่
ใส่ปั้นใหญ่ๆโลดอืม
คือหน่อยแท้ยังหวะบ่มี
มาเก็บไปล่างใส่จานกินเนี่ยไว้
เลย
นี่บ่
ข้าวต้มตัดใส่แล้วบ่
แต่แล้วอาขึ้น
ใส่แล้ว
ใช่
เอาจานมา
กล้วยก็ใส่แล้วแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลเออแอปเปิ้ลเอิ้นอยู่แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลกับบ่คาน
แอปเปิลก็ติดพิมพ์
ให้ซองสาวห่อข่าวโอ้
ยังเลย
หกเจ็ด
อย่าพาเฮ้ยอย่าพาเน็บ
เนี่ย
เอานี่ใส่นี่
เอออาจารย์เก็บใส่ปูน
มา
เอานี่เอาตอกเอาอันหนึ่ง
เก็บเอาไปล่างเด้อ
มันบ่ได้เน็บแนวนั้น นั่นว่าแล้ว
โอ้ย
พี่น้องเอ้ย
สิเฮียเว้ย
เสียเบิด
เอาตัวจอยนี่เอาไปเดี๋ยวเลยนี่
ครบแล้วบ่
ตัวนี้ก็แม่นแต่ว่าเฉยนี่ตองนะ
แม่นที่ช่องใส่บ่
เออ
กล้วยและคันกล้วยและแม่นเนาะ
จากได้หัวกับหัว
หัวกระพงบ่แม่นนะ
บ่แม่นนะเอามาแต่ผู้มันแม่นเอาเอาไป
พี่เอาตัวพี่ หัวกระพงกล้วยก็ได้
เด่น
กระกล้วยเอาตีบัดทีอย่าง
กล้วยเอา
บ่กะว่าห่อได้บ่เลย
นี้แหละ
ได้เฮาเฮ็ดอันนั้น
ก็ได้มันสิเป็นหยังเนี่ย
เออเอา
ห่อคือห่อกระต้มแหละพี่น้องแต่ว่าภาพสวยมันลง
ไม่ได้กล้วยแล้วนี่นี่ใบตอง
บ่กล้วยก็เอา
กลับหัว
เห็นฮะนี่
เอาเฮากล้วยบ่แม่นติ
อืม
บ่หัวกับหัว
เออยังเป็น
หัวกับหัวหางกับหาง
มันคันบ่กล้วยแล้วมันเป็นหยัง
ที่ตกกล้วย
พยายามแล้วเนาะบ่มันเป็นหยังคันบ่กล้วย
สอง
มันบ่เสมอ
อ๋อ
อืมกันอืมแต่มันคือ
แต่มันมันบ่ยังกับบุไพ่ลอยฮะ
นี่แล้วก็มาพับส่วนทางนี้อีกพี่น้องอันนี้คือคุณแม่พาห่อแล้วเพิ่นก็ห่อเพิ่นห่อ
อีเอื้อยพิษอีไหนอีเพื่อนมึงนะ
รถพิษ
ขวางอีกแล้ว
เอาแล้วบ่ได้เหน็บแนวนั้นเขาเหน็บเหน็บตอกยาว
นั่น
เงียบช่างยาวเฮ้ย
จั่งซี้
ทางยาวแบบแบบตองขึ้นมาเลยควางเลยมันบ่ได้กิน
จังขวาง อืม
ควงแล้วเพิ่นสิด่าเพิ่นสิ
มา
เออ
ป้อย
เออจะไปจ้า
บ่ได้กินซ้ำยังนั่นแหละนะเขาจึงปล่อยนะ
เฮ็ดใหม่เฮ็ดใหม่
บ่ได้กินอันเนี้ยมาจังปล่อย
เฮ็ดใหม่
อ่า เฮ็ดไหม
จะดับตายวายมึงเอาให้กูกินมึงก็เฮ็ดยาก
เฮ็ดแนวนี้อ๋อ
มามา
ก็ป้อยบัดนี้ก็ได้
เอาเด้อ ไปเขาน้ำก่อน
อืม
สาม
นี่เพื่อนที่มันจะบ้า
เนี่ยจะเช่นเลย
งงงพี่น้องมันหลาย
ไม่ใส่เกี่ยว
หลายอย่าง
ยังไม่ว่างค่ะ
พ่ออยู่บ่ได้ตอกนี่บัดนี้เท่าใดแหละสามสี่ห้า
อะ
มาแล้ว
โอ้ย
เอาเอามาใบตอง
มา
เออเอาตัวนี้ก็ได้นี่มันได้จะมาเอาตัวนี้ก่อน
แล้วบ่ร้อยล่างนะมันหมดแล้วยังบ่แม่นบ่
พับแบบพับคือห่อข้าวต้มนี่นะพี่น้อง
ได้แล้ว
แต่ว่าเพิ่นสิพับส่วนมันลงวึบลงในนี้
ใช้เอื้อมมา
แล้วก็ใส่ตอง อันเน็บนี่จะบ่เน็บแบบเน็บทางตัดแบบนี้พี่น้อง เพิ่นคลำประมาณแบบ
รอบที่สองพี่น้องเอ้ยรอบสอง
เพิ่นเพิ่นฉีกยากพี่น้องจ๋า
ขาย เอาอ่อนไปใส่บ่
เพราะว่าเพิ่นญาติกันเด้พี่น้อง
ใส่
เนาะความถือใจข่าวพลเม็ดเพิ่นญาติกันแล้วบัดนี้
นี่ดิ โอ้
เวลาเพิ่นเอาแล้วเพิ่นสิหักหักตัวนี้แล้วมันสิอันออกเลยแตกเลย ถ้าเราอันคัดแล้วมันสิหักบ่ได้
สี่
เพิ่นสิกินยากนะเพิ่นสิเอายาก แล้วบัดนี้เพิ่นก็สิป้อยพ่อแม่นะพี่น้อง
โอ้ ยัง นี่ค่ะ ต่อค่ะ
ป้อยด่าสาปแช่งอะนะว่าง่ายก็ได้สาปแช่งสาปลูกสาปหลานแช่งสาปลูกแช่งหลานน่ะนะ
ปลา
อันนี้ใบตองผู้ใดเออไม้ไม้ผู้ใดมัน
ที่รอค่ะอ๋อได้แล้วเองเกี่ยวแล้วกล้วย
เอาหัก
ต้มตัด
ไม้ก็หักซะพี่น้อง นี่ก็จะห่อแบบนี้แบบจั่งซี้แหละพี่น้องเนาะ บางคนก็
และ
ง่ายๆแบบใส่ถุงยางเอาหั้นนะ
ซีย่าง
จะห่อเลยเพื่อน
มันปนย่าง
ฮะจะห่อแล้วนี่
พี่โอ้ย
อันนี้เพิ่นเออโสนมันก็บ่ภาพเขาเนาะ
ต้องพับมาแล้วเมื่อไรบรูครบแล้วเลย
แล้วนะสู
ค่ะเสร็จแล้วนะค่ะ
ยังค่ะ
พี่น้องซ้ำนี้เด้อ พี่น้องเอ้ยซ้ำนี้ละประเพณีบ้านเฮาเนาะก็เฮ็ดมาตั้งแต่พ่อแต่แม่นี่เหน็บทางยาว
ใช่
เหน็บทางขวางบ่ได้เลยเขาเจ้าแกะกินบ่ได้
เทนีค่ะ อืม
เป็นญาติกันเด้เขา
เขาเด้อ
ญาติ
เขานะคะ
พี่จ้อยต้องใส่เข่าแหละ
เออ